หลายคนอาจจะไม่เคยรู้และไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ให้คุณเตรียมพร้อมรับเงินที่กำลังจะเข้ามาอย่างมากมายด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นภรรยาที่ดูแลเรื่องเงินของสามี คุณจะต้องรักษาสภาวะจิตของคุณให้รู้สึกดีในทุกครั้งที่สามีเขามาขอเงิน ให้ดูแลรักษาสภาวะจิตของตัวเองในทุกครั้งที่คุณได้ให้เงินออกไปได้ใช้ออกไป ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารโอนให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือช่องทางทุกช่องทางที่คุณได้เป็นคนบริหารและใช้จ่ายออกไป สภาวะจิตของคุณต้องรู้สึกดี ย้ำนะคะว่าต้องรู้สึกดี และเชื่อไว้ใจว่าเงินที่ออกไปนั้นเกิดประโยชน์ และจะมีเงินเข้ามาให้เราได้ใช้ ให้เราได้บริหาร และเข้าถึงความรู้สึกของความสุขของการใช้เงิน รับเงิน เก็บเงิน คุณพร้อมรับเลยค่ะ เงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณมากมาย คุณต้องรู้โฟนี้นะคะ โฟที่ของความรู้สึกเบาสบาย ความรู้สึกสบายใจทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่คุณนะคะ คุณต้องทำให้อีกฝ่ายภรรยาสามีหรือภรรยาของคุณรู้สึกเบาสบายด้วยกับการที่ได้ได้รับเงินจากคุณและใช้เงินนั้นออกไป ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ถ้าทำได้แบบนี้คุณรอรับได้เลยค่ะ ให้เขาได้รู้สึกสบายใจ ในการที่คุณได้ให้เงินเขา และคุณเองก็สบายใจที่ได้ให้เขาใช้ออกไป มันจะไม่เป็นสภาวะของความตึงเครียดหรือกลัวหมดหรือไม่คุ้มค่าหรืออะไรพวกนี้ เราจะต้องจัดการออกไปให้ได้ ครั้งแรกอาจจะยังทำไม่ได้อย่าเพิ่งท้อนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะทำได้เรื่อยๆ ค่อยๆฝึกไปค่ะ อย่าเพิ่งท้อ แรก หนึ่ง สอง สาม คุณอาจจะยังทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้ตัวและรู้ว่าเฮ้ยพลังงานนี้มันไม่ได้ ค่อยๆฝึก ค่อยๆปรับ ค่อยๆหาวิธีการคิดให้ตัวเองรู้สึกดีให้ได้ แล้วคุณจะทำได้จนถึงวันหนึ่ง คุณจะได้เงินก้อนโตเข้ามา และคุณจะรักษาและก็เพิ่มพูน และทุกครั้งที่ใช้คุณก็จะมีความสุข และยิ่งใช้คุณก็จะมีเข้ามาให้ใช้ออกไปอย่างมีความสุข คุณจะต้องถือหรือดูแลเงินนั้นด้วยสภาวะของความสุข ด้วยสภาวะของการเป็นผู้มั่งคั่งเหลือเฟือ มีให้ใช้ออกไปเรื่อยๆได้เสมอ แต่มันก็จะต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงอะไรของคุณด้วยนะ อันนี้คือเราบอกในแนวแค่สภาวะจิตของคุณ ส่วนเรื่องของความเป็นจริงที่เราจะต้องใช้อ่ะ มันก็ต้อง มันก็จะต้องมีการที่จะจัดวางระบบ มันไม่ใช่แบบบางครั้งเราใช้วิธีการนี้มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าฟุ่มเฟือย ใช้โดยที่ไม่ได้คิด ใช้อย่างมีความสุขความสุขไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็ไม่มี อันนั้นมันเป็นของการฟุ่มเฟือยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสภาวะจิต ถ้าเราเข้าถึง จุดจุดหนึ่งของการสภาวะจิตของการที่ เอ้ย ตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ มันจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆอ่ะ เราจะต้องรักษาสภาวะจิตของความรู้สึกเบาสบาย ความรู้สึกไว้ใจ ความรู้สึกของการเชื่อมั่นและไว้ใจ และไม่ปล่อยพลังงานลบออกไป ย้ำนะคะ ที่สำคัญคือเราจะมักปล่อยพลังงานลบออกไปด้วย มันจะทำให้เราได้มาแล้วเราก็ต้องออกไปด้วยภาวะพลังงานเดิม ไม่ได้มีความสุข เราแต่ละคนจะสัมผัสได้ด้วยตัวคนเองนะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ ถ้าคุณทำได้ คุณจะรู้ตัวว่า เฮ้ย มันเบาสบาย มันรู้สึกดี เงินก้อนนี้ใช้ออกไปปุ๊บ มีให้เข้ามาทันที เงินช่องทางอื่นจะเข้ามาให้คุณรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกดีจะดึงดูดสิ่งดีๆให้คุณรู้สึกดีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตดูตัวเองนะคะ เรื่องนี้ต้องสังเกตและก็ใช้ฝึกทดลองด้วยตัวคุณเอง ต้องสัมผัสด้วยตัวเองอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกดี จะมีสิ่งดีๆมาให้เรารู้สึกดีเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกขุ่นคูขุ่นเคือง รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ จะมีเรื่องเข้ามาให้เรารู้สึกไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพลังงานไหนมันมาก มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้น เราอาจจะเจอดีบ้างร้ายบ้างดีบ้างร้ายบ้างสะสมผสมกันไปในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่ให้เรารู้นี่คือเกมชีวิตที่เราจะต้องเลือกความรู้สึกดีให้มากๆ พอเราเลือกสภาวะความรู้สึกดีแล้วอะ สภาวะของการขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนั้นอะ มันจะค่อยมันจะค่อยๆหายไป แต่สภาวะที่ดิ่งอะจะมีเข้ามาบ้างเรื่อยๆ แต่เมื่อคุณเลือกที่จะรู้สึกดีมีความสุข สภาวะนั้นอะก็จะไม่สามารถเติบโต ไม่สามารถทำให้คุณดิ่งลงไปได้ มันจะเข้ามาแป๊บเดียวแล้วมันก็จะรีบหายไป มันเป็นธรรมชาติเพื่อเข้ามาให้เรารู้ว่า เอ้ย มันยังมีสิ่งดีสิ่งไม่ดีบนโลกนี้ค่ะ เราอยู่บนโลกนี้เราต้องเจออยู่แล้ว แต่เราเมื่อเรารู้เคล็ดลับนี้ รู้ความลับนี้ ชีวิตของเราจะพุ่งทะยานสูงขึ้นทางเดียว เราจะรุ่งเรืองขึ้นทางเดียว เมื่อเรารักษาสภาวะของความรู้สึกดีได้ รู้สึกดีเมื่อได้รับเงิน มีความสุข รู้สึกดีเมื่อได้ใช้ออกไป เราจะรู้สึกดีได้ก็ต่อเมื่อเราขอบคุณ ขอบคุณนะที่ทำให้เราได้นำเงินนี้ออกไปซื้ออาหารออกไปทำให้สามีมีความสุข ออกไปทำให้ผู้คนข้างนอกเขา ได้เอาเงินนี้ไปใช้ในครอบครัวและครอบครัวเขามีความสุขเช่นกันเนี้ยเราต้องมองเห็นเงินเนี้ยที่จะต้องที่เขาออกไปเกิดประโยชน์มากมายไม่ใช่กลัวว่ามันจะหมดกลัวว่ามันจะหายไปกลัวว่าจะไม่เหลือแล้วกลัวว่าจะ เงินจะออกไปจากกระเป๋าเราอะไรเงี้ยเราต้อง ขอบคุณ ว่าเงินที่ออกไปจากตัวเราเนี่ยเขาก็ไปทำประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณ และคุณก็บอกเขาได้ว่าแล้วกลับมาใหม่นะ อืมกลับมาใหม่นะอยู่ด้วยกันใหม่นะตอนนี้ก็ออกไป สร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคนที่เขารับเขาก็จะไปสร้างคุณค่าต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วการบริหารเงินของคุณก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเงินก็จะมาเข้ามาให้คุณบริหารมากขึ้นเรื่อยๆ